บนโซเชียลแชร์คำเตือนเกี่ยวกับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าว่าห้ามใช้ที่ชาร์จฉุกเฉินชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าบ่อยๆเพราะจะทำให้ระบบไฟฟ้าของรถเสียหายได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ การใช้ที่ชาร์จฉุกเฉินชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าบ่อยๆจะทำให้ระบบไฟฟ้าของรถเสียหายได้นี่จริงไหมครับ
ต้องบอกว่าไม่ครับ แต่ว่าจุดที่มีความเสี่ยงแล้วกัน แล้วมีโอกาสที่ทำให้เกิดความเสียหายได้เนี่ยอยู่ที่ตัวบ้านของเรามากกว่า อยู่ที่ตัวปลั๊กที่เราเสียบชาร์จมากกว่า
แล้วทำไมความเสี่ยงของการชาร์จรถ EV ตกไปอยู่ที่ตัวบ้านล่ะครับ
ไฟบ้านถ้าเกิดเป็นบ้านยุคใหม่ ตัวระบบขนาดของสายไฟ แล้วก็ตัวปลั๊กที่รับเต้าไฟก็จะถูกออกแบบมาให้เป็นมาตรฐาน สิบหก แอมป์นะครับ
แล้วบ้านยุคเก่าล่ะครับ
ตัวปลั๊กเนี่ยยุคเก่าจะอยู่แค่ประมาณสัก สิบ แอมป์ เวลาที่เราต่อไอ้เจ้าเต้าเสียบชาร์จไฟเข้าไปในตัวของรถ EV มันจะเกิดความร้อนสูง ปลั๊กต่อที่ผนัง สายไฟที่อยู่ด้านหลังตัวปลั๊กเนี่ยอาจจะเกิดความร้อนสะสม ฉนวนเกิดความร้อนแล้วก็เกิดการกรอบ เกิดการไหม้ได้เมื่อใช้ต่อเนื่องยาวๆ นานๆ
จริงๆแล้วรถ EV ออกแบบมาให้รองรับการชาร์จแบบไหนบ้างครับ
รถ EV จริงๆ ออกแบบมาให้สามารถรองรับกระแสไฟเข้าสู่ตัวรถหลากหลายรูปแบบอยู่แล้วครับ สามารถรองรับการใช้ Emergency Charge PortableCharger ที่ติดแถมมากับตัวรถเสียบกับเต้าไฟบ้าน รองรับการชาร์จที่เป็น HomeCharger หรือว่ากระแสไฟที่แรงสูงขึ้นมาได้เหมือนกัน แล้วก็ในรถยุคใหม่ปัจจุบันส่วนใหญ่ออกแบบมาให้สามารถรองรับกระแสไฟที่เป็นกระแสตรง ที่เราไปชาร์จอยู่ในสถานีบริการ หรือว่าตัวปั๊มหรือในห้าง
แล้วความแรงของกระแสไฟฟ้าที่ชาร์จต่างกันไหมครับ
เอ ซี หรือไฟกระแสสลับเนี่ยจะมีกระแสไฟต่ำๆเองครับ ประมาณ สิบ แอมป์ สิบสอง แอมป์ ถึง สิบหก แอมป์ แต่ว่า ดี ซี Charger ทางนอกบ้านเนี่ยรถไฟฟ้ายุคใหม่รองรับ เริ่มต้นสมัยก่อน สี่สิบ กิโลวัตต์ ปัจจุบันกลายเป็น หกสิบ แปดสิบ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ จนกระทั่งสูงถึงปัจจุบันตัวรถที่เป็น High Performance สูงๆเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง
แล้วถ้าเราใช้ที่ชาร์จฉุกเฉินจะทำให้ชาร์จช้ากว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกัน แบตเตอรี่มีความจุ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาว ตัวรถออกแบบมาให้สามารถชาร์จเร็วได้ ด้วยไฟ ห้าสิบ กิโลวัตต์จากหมดเลย จนกระทั่งถึงเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราไปชาร์จบ้านใช้อะแดปเตอร์ ถ้าอะแดปเตอร์นั้นรองรับการชาร์จสูงสุด สาม กิโลวัตต์ สิบ กว่าชั่วโมงแล้วยังไม่เต็มเลย พอเขาสามารถที่จะรองรับการจ่ายไฟได้น้อย เราก็จะใช้เวลาในการเติมนาน
แต่การชาร์จที่ช้าก็มีข้อดี
การที่เราใช้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จธรรมดาไม่ได้มีปัญหาแล้วก็กลับเป็นข้อดีด้วยซ้ำสำหรับตัวรถ EV ที่จะเป็นการค่อยๆดึงกระแสไฟแบบต่ำๆเติมเข้ามาในตัวรถ
การใช้ที่ชาร์จรถ EV มีอะไรที่ควรระวังบ้างไหมครับ
การที่เราไปเสียบปลั๊กและปลั๊กบ้านนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใช้เบรกเกอร์รวมตัวเดียวกันไม่ได้เป็นเบรกเกอร์แยกสำหรับจุดที่จะชาร์จรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนี่คืออันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวชุดสายไฟเราเสียบใช้ในครั้งแรกยังไม่มีปัญหาแต่พลาสติกที่เป็นฉนวนที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่ออกแบบมาสำหรับการจ่ายไฟแรงๆเนี่ยจะเริ่มแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มกรอบขั้วทองแดงจะหลุดมาชิดติดกันแล้วเกิดเพลิงไหม้
แต่ทางที่ดีควรติดตั้ง HomeCharger มากกว่า
เพราะฉะนั้นการใช้นานๆในจุดตำแหน่งที่ไม่ได้ถูกออกแบบมารองรับเนี่ยไม่ได้เสียหายทันทีแต่มันจะค่อยๆเกิดการเสื่อมสภาพและมีโอกาสเสียหายจนกระทั่งไปช่วงเวลาที่จะเกิดเพลิงไหม้ได้เพราะฉะนั้นใช้รถไฟฟ้าจริงๆแล้วอะแดปเตอร์ใช้ได้เมื่อฉุกเฉินแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ทุกวันใช้ประจำเป็นรถที่ติดอยู่กับบ้านเราแล้วเนี่ยควรติด HomeCharger มากกว่าครับ
ดังนั้นสรุปแล้วที่เขาแชร์กันว่าห้ามใช้ที่ชาร์จฉุกเฉินชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าบ่อยๆ เพราะจะทำให้ระบบไฟฟ้าของรถเสียหายได้นี่เป็นยังไงครับ
ที่แชร์กันมาบอกว่าตัว Emergency Charge จะทำให้ตัวรถเสื่อมสภาพไวไม่จริงครับแต่ว่าส่วนที่จะทำให้เกิดปัญหากับตัวไฟบ้านเนี้ยจริงครับอันนั้นไม่ควรแชร์ต่อครับ
ความเสียหายอาจเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย หากศึกษาและเข้าใจสามารถลดความเสี่ยงได้นะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลายร้อยตอนได้จาก playlist รวมเรื่องยานยนต์ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สงสัยไว้เสมอ เช็คให้แน่ ๆ ไม่ชัวร์ อย่าแชร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม